สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีคักจ้า หมอกลงจางๆ มีกวางมาย่างกินหญ้าพร้อมจ้าพี่น้องมื้อนี้ ฝนตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าฝนเห็นฝนก็เลยโอ้ยมาถ่ายคลิปอันไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะ ทุ่งนาเมืองนอกยามมื้อเช้านะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานี่บางมื้อก็หมอกลง <laughs> บางมื้อก็ฝนตก อันนี้เป็นฝูงนกเด้อจ้าพี่น้อง ฝูงนกฝูงนี้เขาเจ้าจะมาทุกช่วงซัมเมอร์เลยค่ะพี่น้องฝนก็บ่รู้กันว่ามาจากตรงใดเนาะค่ะ น้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวตัวนี้นี่มาเล่นนำฝนประจำเลย สงสัยจะมักบ้านหลังนี้ จะมาทักทายตลอดจ้า อันนี้ก็เป็นไก่ไข่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นไก่เซลกี้น้อยเนาะค่ะพี่น้อง มีทั้งหมด7ตัวจ้า พี่คนไทยเพิ่นให้มา พี่คนไทยให้มาตั้งนานแล้วค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนที่ฝนจะมาทำคลิปนะคะ ประมาณช่วงปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็นอันไก่ที่ฝนซื้อมาจากฟาร์ม มีทั้งหมด3ตัวจ้าพี่น้อง จะเป็นไก่ไข่ทั้งหมดเลยเนาะค่ะพี่น้อง พอดีว่าฝนเพาะอันพันธุ์ดอกไม้ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดินก็แห้ง คันแดดออกนี่ดินก็จะแห้งออกมา ก็เลยย้านอันเขาบ่โป่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยจะมาหดน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้อง กำลังงอกออกมานิดนึง อันนี้เป็นต้นสตรอเบอรี่เด้อค่ะพี่น้อง สตรอเบอรี่กำลังออกดอกสวยเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กินหมากแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็จะได้มาเก็บหมากแล้วจ้าพี่น้องจ้า น้องฝนจะให้เบิ่งดอกเขาค่ะพี่น้อง ดอกเขาบานเต็มเลยนี่จ้ะ นี่ดอกเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นโตผู้เด้อค่ะ โตผู้ หญ้าเอ็นยืดโตผู้จ้ะ เบิ่ง กำลังเป็นดอกออกเต็มเลยจ้ะ นี่จ้ะ ต้นเขา นี่ อ่ะ เดี๋ยวฝนให้เบิ่งต้นเขาก่อน นี่จ้ะ อันนี้คือต้นโตผู้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ ใบ นี่ ใบจ้ะ อันนี้ต้นฟันสิงโต นี่ก็กินได้นะคะพี่น้อง แต่เขาเริ่มออกดอกแล้ว นี่คือใบเขา นี่จ้ะ อันนี้คือดอก นี่จ้ะ เขาจะออกเต็มทุกปีเลย เต็มทุ่งไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง ตรงนี้บ่มีหมามาเดินนะคะ เขตนี้จะบ่ให้หมาเข้ามา เพราะว่าเขาปลูกหญ้าไว้จ้า ให้หมากินจ้ะพี่น้อง จ้ะ เขาเจ้ามาปล่อยหมาแล้ว พี่น้องเห็นหมาบ่ <laughs> บรรยากาศดีคักจ้ะ บางทีเฮามาใช้ชีวิตสงบสงบอยู่หม่องกลางทุ่งกลางนานี่ก็มีความสุขดี มีความสุขดีจ้ะ บรรยากาศเบิ่งสัตว์ อันนี้เป็นดอกเขาแล้วก็ใบเขานะจ๊ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะ เบิ่งดอกเขา เขาเริ่มมีดอกแล้วจ้ะ เก็บเอายอดอ่อนๆ ต้นเล็กๆออกเต็มเลยจ้ะ อากาศดีๆจ้ามื้อนี้อากาศดี 10 องศาจ้า เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปพอกินนะคะพี่น้อง เก็บไปพอกินก็พอ เต็มเลย อันนี้ก็ใช่จ้า เขาจะเกิดออกแซมหญ้าเต็มเลยจ้ะ จ้ะ ใบก็สวย ดอกก็สวยจ้า ใบก็สวย ดอกก็สวย ดึงแล้วจ้ะ รากเขาจะอยู่ลึกมาก รากเขาจะอยู่ลึกมากจ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ เขาเยอะ <laughs> เดี๋ยวดอกเขาหล่นเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่อีกเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เต็มทุ่งเลยจ้ะ กินหญ้า ใบ จ้ะ ได้แล้ว ได้แล้ว พอแล้ว กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวย่างกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง พอแล้ว ได้แกงละ กำบักใหญ่เลย ต้นเล็กๆออกเต็มเลยจ้ะ ต้นเล็กๆใบอ่อนๆ ต้นป่าเดียวกันจ้ะ ป่าเดียวกันกับผักติ้วฝรั่งจ้ะพี่น้อง ผักติ้วฝรั่งนี่เขาจะออกแซมๆกัน ดอกแดงๆนี่จ้ะ ต้นเล็กๆ นี่ใบโคลเวอร์จ้ะ ต้นเขาสวย ดอกก็สวย <laughs> ห่าลางเทื่อจนบ่กล้าเก็บ สวยไหมจ้ะ บรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศดีมากจ้ะวันนี้ หมอกลงจางๆ 10 องศา 11 องศาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ไปะ เดินกลับบ้านกัน ชมอันดอกอันนี้ไปนำจ้าพี่น้อง ชมดอกหญ้าเอ็นยืดไปนำ <laughs> สวยไหมจ้า สวยมากเลย ชมหญ้าเอ็นยืดไปด้วย นี่จ้ะเขาก็จะเกิดเป็นกลุ่มเล็กๆเต็มเลยค่ะ นี่จ้ะต้นสวยมาก สวยเนาะ ถึงบ้านเราแล้วจ้า อันนี้ก็ไอ้ต้นอันผักติ๋วฝรั่งเด้อค่ะพี่น้องเกิดอยู่บ้าน ก็จะเกิดแซมๆกับหญ้าอันกับ buttercup นี่จ้ะใบเล็กๆนี่ เอ้ย ดอก clover ไปได้ buttercup พัน ว่า
I didn't know where you were. I thought with the gate open you'd been on your lane. Give me a kiss.